นะฮะ ผมก็ขึ้นมาที่ ตรง รางรถไฟแล้วนะครับ โอ้ บรรยากาศด้านหลังก็สวยอีกแบบหนึ่งไง นะครับที่สะพานนี่ก็โคตรสวยเลยนะครับ โน่น อันนั้นน่าจะไปเชียงใหม่นะครับทางโน้นคือไปเชียงใหม่นะ สะพานนี้สวย เป็นสะพานที่ก็สวยมาก นะครับบรรยากาศโคตรดี <laughs> เสียดายนะกะจะชวน ภรรยากับลูกมาหน่อยนะครับแต่วันนี้เขา ติดธุระกันเขาไม่ได้มาด้วยกับผมนะครับผมก็มาคนเดียว ซึ่งก็ขับมอเตอร์ไซค์ไกลเหมือนกันนะ ครับวนมาคือผมไม่ได้มาทางเชียงใหม่ลำพูน ที่เป็นซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับหมายเลขสิบเอ็ดไม่ได้มาทางนั้นผมมาทางภูเขา มาทางภูเขานะครับ บรรยากาศสุดๆเดี๋ยวเราไป ดูอีกด้านของสะพาน สะพานคอสลโครง โครงสร้างเสริมเหล็ก คานเสริมเหล็ก ยาวแปด สิบเจ็ดจุดสามศูนย์เมตรสร้างเมื่อพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองโอ้นานมาก อืม ถ้าขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้นี่คงฟินนะ โอ้ตรงนี้เย็น ด้านนี้ก็สนามกอล์ฟ แล้วก็แม่น้ำ แม่น้ำอะไร อ๋อมีคนมาเที่ยวเยอะนะ เดินไปด้านนี้ ผมเอาหมวกกันน็อกแล้วก็ มอเตอร์ไซค์จอดไว้นะ เที่ยวเลย ไซส์กำลังดี เขาให้อาหารปลาอยู่ มีอีกสามสี่ โอเคผมกลับครับ เดี๋ยวหาร้านกาแฟ ดื่มดีกว่า หาอะไรเย็นๆกินดีกว่าโคตรร้อน แนะนำเลยว่าถ้ามาที่สะพานธารชมพูเนี่ย ควรจะมาตอนเย็นๆมาช่วงตอนที่ผมมานี่มันเที่ยงๆแล้วเนี่ย <laughs> แดดสุดๆร้อนสุดๆโอเค เราเจอกันใหม่ครับ ในคลิปต่อไป